มาจ้า EP 3 จะบอก นะคะ เพิ่มสินค้าในตัวเพจของแพท นะคะ ก็คือตัวนี้มาใหม่เลย แบบว่าอยากให้ลอง แล้วก็อยากจะลองเองด้วยนะคะกำลังรอสินค้าอยู่นะ สินค้าจะเข้ามากลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวนี้ได้โปรโมทลงไปในเพจ แล้วก็หน้าเฟซตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ อริสเอส นะคะ ตัวนี้เอง อริสเอส นะคะ เดี๋ยวของมานะ จะมา ให้ดูจริงๆนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดตัวแทนรุ่นแรก ใครที่อยากแบบว่า รวยอยากปังไปด้วยกันนะคะ ก็มา สนใจก็เปิดบิลได้เลยกับแพทนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะว่า อริสเอส คืออะไร อริสเอส คือน้ำสกัดจากผักทั้งหมด 27 ชนิดค่ะ โห มันเยอะมาก ถามว่าใครไม่ชอบกินผักบ้าง แพทเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ไม่กินผักเลยตั้งแต่เด็กนะคะ จนมีลูกนะคะ ก็เลยต้อง ทานเพื่อที่จะได้ ให้นมลูกอะเนาะ ลูกจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องหันมาทานผักเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกได้ดู ถ้าเราไม่ทานผักอย่างลูกคนโตเนี่ย แพทไม่ทานผักลูกคนโตก็จะไม่ทานผักตาม แต่ถ้าเราทานผักเปลี่ยนพฤติกรรมเราเปลี่ยนมาทานผักนะคะ ลูกเห็นลูกก็จะต้องทานตามนะคะ อย่างคนเล็กเนี่ยก็จะชอบมาก แตงกวาแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อริสเอส นะคะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานผัก ทานผักไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นน้ำสกัดแล้วจะบอกว่า กลิ่นของมันนะคะ ไม่ใช่กลิ่นรสชาติของผักนะคะ แต่เป็นกลิ่นเมลอนค่ะ ทานง่ายมากนะคะ เราเอามาชง 1 ซองเนี่ยนะคะ มันเท่ากับเราทานผัก 2 กิโลเลยนะคุณ มันดีมากๆนะคะ ทานผัก 2 กิโลน่ะ คิดดูสินะคะ ถ้าเราต้องไปทานจริงๆอ่ะ มันไหวไหม มันไม่ไหว บางคนไม่ชอบไง มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ย 1 ซองชงกับน้ำนะคะ ได้ผัก 2 กิโลกรัมต่อ 1 ซอง ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ยจะมี 10 ซอง 390 บาท แถมส่งฟรีต่างหากนะคะ 1 กล่อง 10 ซอง ตกซองละ 39 บาท ได้ผัก 2 กิโล คุณคิดดูสิ คุ้มไหม นั่นแหละ ถ้าคิดว่าคุ้มนะคะ อยากลองเปิดใจ หรือยังลังเลอยู่ตอนนี้ยังไม่เห็นของรอก่อนได้นะคะ เดี๋ยวของมาเนี่ย แพทจะ เอามาให้ดูนะคะ เอามาเทสให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ แล้วก็จะกินเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ไม่ว่าไม่ได้ขายอย่างเดียว ขายแล้วเราต้องกินด้วย กินให้ลูกค้าเห็นใช่ไหม พอลูกค้าเห็นว่ามันเรากินจริง แพทจะเป็นคนที่แบบว่าติดการขายของ ถ้าเราขายของเนี่ย เรากินเอง เราใช้เองนะคะ ลูกค้าจะเชื่อมั่นมากกว่าจริงไหมคะ ถ้าเราแบบไปขายแล้วโดยที่แบบว่าของไม่มี นะแต่พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นเอามาของเอามาขายคือ ลูกค้าเชื่อมั่นเราได้ไหมคะเชื่อมั่นไม่ได้ถูกเปล่า การที่จะขายของเราต้องลองเองก่อนว่ามันดีจริงไม่ดีจริงอย่างของแพทเนี่ยมันดีแน่ๆนะคะก็เลยเอามาลงมาขายและอย่างหนึ่งนะตัวนี้นะคะเป็นเพจเปิดใหม่นะเพิ่งจะเปิดใหม่ไม่กี่วันก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะไม่ได้ช่วยซื้อไม่ช่วยซื้อไม่เป็นไรขอกำลังใจในการช่วยกดไลค์กดแชร์เวลาที่โพสต์ขายให้หน่อยนะคะตัวนี้นะคะชื่อเพจว่า Aris's By Patty Shop นะคะ ARIS's By Patty Shop นะคะฝากด้วยนะคะทุกคนน้ำผักผลไม้นะคะน้ำสกัดผัก27ชนิดค่ะ